ครับสวัสดีครับผม วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับ เหรียญเจ้าพ่อยี่โกฮงนะครับ อันนี้เป็นเหรียญที่ท่านขุนพันธลักษณ์ราชเดชปลุกเสกเดี่ยวเลยนะครับ นี่ออกในปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับ อันนี้เป็นเหรียญที่มีประสบการณ์สูงเลยนะครับผม ใครที่ชอบเสี่ยงดวงวัดดวง พวกค้าขายโชคลาภต้องเหรียญนี้เลยนะครับ นี่ ครับ อันนี้จะเป็นบริเวณด้านหลังเหรียญนะครับผม นี่บ่วงสื่อเฮงนะครับ อันนี้ก็เรียกว่ารวยทุกทิศทุกทางนะครับ นี่ สำหรับโชคลาภโดยเฉพาะเลยนะครับผม อันนี้เหรียญนี้ การวัดดวงเสี่ยงดวงต้องเหรียญนี้นะครับ และสำหรับชนวนมวลสารที่ใช้จัดสร้างนะครับ เหรียญนี้นะครับ ได้แก่จตุรคามปี สามสิบ นะครับ เหรียญเขาอ้อนะครับ ปิดตาพังพระการนะครับ แล้วก็จตุรคามรุ่นเจดีไลน์นะครับผม เอามาหลอมรวมกันเป็นเหรียญนี้นะครับ ครับสำหรับเหรียญนี้นี่ตอนนี้นี่หาได้ยากนะครับผม ราคาให้เล่นหากันอยู่นี่ก็หลักร้อยปลายๆเลยนะครับผม แต่ถ้าเป็นเนื้อเงินนี่ก็หลายพันนะครับผม ต้องบอกงี้ หาหายากด้วยนะครับผม ครับสำหรับถ้าเพื่อนๆเจอนี่ผมแนะนำนะครับ ควรจะต้องเก็บนะครับ เป็นเหรียญดีมีอนาคตนะครับผม นี่นะครับ เหรียญเจ้าพ่อยี่กอฮงนะครับผม ขุนพันธลักษณ์ราชเดชปลุกเสกนะครับผม ขอบคุณนะครับผม